อาจารย์เนี่ยแหละ ผมบอกว่า คนป่าผูกเชือกนะผูกที่แขน เขาไม่ได้ผูกที่เอว มนุษย์ป่าเขาผูกเชือกที่แขน อันนี้ก็แกะแต่ที่เอว อ๋อ มนุษย์ป่าผูกที่เอวด้วย อ๋อ ส่วนทางนี้ก็บอกว่า อาจารย์เป่าปี่เลย อาจารย์เป่าปี่เลย เพราะว่าฝั่งนู้นน่ะแกะแต่ที่เอว อ๋อ เถาวัลย์พันที่เอวหมดเลย แล้วแกะที่เอวใหญ่เลย แกะที่เอวใหญ่เลย อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว มา เดี๋ยว คุณพี่มาห้ามเขาว่าห้ามแกะเอว แต่ตัวเองลุกมาช่วยเขาแกะ อ๋อ เขาหาเชือก โอเค ไม่ ทางนี้แกะใหญ่เลย เพราะว่าเถาวัลย์มันพันกัน อุ้ย ไม่ไหว ยากมาก โอเค โอ้ มนุษย์ป่าผูกไปอีกแล้ว แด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 
เขา
แกะเชือกตรงนี้ คู่นี้ลากไปแกะในป่า เขาแกะกันที่ต้นไม้ข้างหน้า คู่นี้ลากไปแกะในป่าเลยอะ
หนักกว่านั้นครับอาจารย์
นะครับ
หนักกว่านั้น
ว่า
บ้านนี้มาแกะบ้านนี้ด้วย
บ้านตัวเองแกะไม่ได้ เลยทิ้งเงินไปแกะช่วยเขา เนี่ย โอเค ตัวตึงกลับไปนั่งที่ เดี๋ยวแถวแรกเขาจะมาแกะเอง แถวแรกเขาจะมาแกะเอง โอเค ปรบมือให้ทุกคนด้วย ครอบครัวอบอุ่น
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ลืม ไม่ลืม บอกรักเลย ครอบครัวอบอุ่น
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ปรบมือให้เป็นดังๆ เหนื่อยหรือยัง